นี่ปูมองเอา
ไปเอาน้ำปูเวียงคำ
ไปเอาเลขน้ำปูเวียงค่ำ
แม่น
ได้มาเรียบร้อย
ได้มาเรียบร้อย
คือว่าไปเอาสองหมองบ่ปู
ไปเอาสองหม่องสองที่
มองนึงมองใดบ่นี่
หม่องหนึ่งก็ที่ว่างองค์หญิง
ว่างองค์สิงห์
องค์หญิง
องค์หญิงว่างองค์หญิง
ว่างองค์หญิง
เอา เว้าเลี้ยงมองแรกโลดเนาะ
เบ้า
มองแรกไปเอานี่ก็คือ
แม่น มองหันแม่นปูคุณว่างเอาแต่ว่าปูเอาหม่องเดียว
โอ้มองหนึ่งปูคนว่างเอา
แม่น
มองหนึ่งเป็นปูใช่หน่อยเอา
แม่นน้ำปูเวียงคำ
ไป โอ้น้ำเปียบปูเวียงคำเอาบัดนี้อยู่ทั้งไก่ปูเวียงคำนี่ก็เว้าเลี้ยงตัวเลขปูเวียงคำนี่ล่ะสังก่อน ไปที่แรกไปก็แม่นไปขอรถบ่ฮื้อได้ไปเฮ็ดพิธีอหย่างจังไดไปล่ำไปฟ้อนอหย่างก่อนบ่ปู
บ่ไปขอเลย
ไปขอไปส่งบ่ปู
ไปส่งเอา
ไปส่งเอา
แต่ว่าบ่ส่งดอกแต่ว่าเพิ่นแห่งมากเขาส่งเฮา
โอ้ ไปฮอดเพิ่นก็มาเทียบรถวันเถอะ
เพิ่นมาเทียบเลย
เพิ่นมาเทียบน่ะเพิ่นว่าจังไดบัดนี้ปู
เพิ่นมาเทียมเพิ่นดีใจหลายเพิ่นมาพ้อองค์หญิง ศาสตร์อดีตของเพิ่น
อืม
ปูไส้น้อย
ครับ
ปูไส้น้อยเพิ่นมาพ้ออดีตของเพิ่นเนาะ
ครับ
ไปพ้อองค์หญิงอยู่ ท่าน้ำ
ครับ
ไปเพิ่นดีใจหลายเพิ่นพ้อองค์หญิงเพิ่นตามมาหา ตามมานี่หลาย เส้นแล้วหลายปฏิวัติแล้วเพิ่นหัวจะมาเจอ
ครับ ครับ
องค์หญิงของเพิ่น
อืม หลายศตวรรษหลายนั่นแล้ว
อยู่ แม่น โดนนานมาแล้วแต่เพิ่นถามหาอยู่นี่
ครับผม
เพิ่นเพิ่งมาเจอ เพิ่นก็ดีใจหลาย
ครับ
เพิ่นก็ องค์หญิงเพิ่นก็มา พอดีองค์หญิงก็
โอ
มาเข้าร่างเพิ่นนั่นละ
้ โอ
องค์หญิง
้ มา
ก็มา
เข้าทั้งร่างยาทับพิมพ์พี่
บ่เข้าร่างองค์หญิงเลย
บอก เขาร่างองค์หญิง
แม่นที่ร่างของเพิ่นอยู่พุ่น
ผู้ใดอีกเนาะบัดนี้ โอ้ร่างของเพิ่นอยู่หุ่นเนาะ
อยู่พุ่นละแม่น้ำโขงฝั่ง
อยู่ฟังโขงพุ่นน่ะ
ผู้เพิ่นเป็นนางรำ
โขง
โอ
นะ
ผู้เพิ่นเป็นนาง้ล่ำล่ะ
ฮู้จักแล้วฮู้จักแล้วครับฮู้จักแล้ว
ล่างของเพิ่น
ไปเอาอยู่วัดกกจิกมื้อนั้นเด้เออนั่นล่ะ
ครับ อืม เพิ่นมา เพิ่นวางไหนบัดนี้เพิ่นให้เลขคือกัน
เพิ่นก็ให้เลขคือกันอยู่
องค์หญิงอ่ะ อืม
เพิ่นก็ฝากมาอยู่ดอก
ก็แปลว่าให้สอง ให้สององค์เนาะ
ให้สององค์
มีองค์หญิง
แม่น
ครับ
ปูไส้น้อยกับองค์หญิงเพิ่นให้
ครับ
บาดนี้ที่สถานที่หม่องหนึ่งแม่นปูคุณว่างเอา
อืม
ที่อยู่น้ำปูเวียงคำนี่แม่นองค์หญิงกับปูไส้น้อยเอา
อืม แต่ละเอากระดาษให้ ผู้ช่วยหน่อยเนี่ย ให้ผู้ช่วยหน่อยเรา เขียนนะ เออ เฮาค่อยมาหลอกใส่กระดาษเฮาอีก เอาผู้เวียงคำเพิ่นว่าจังไหนเพิ่นให้ตัวใดผู้
เพิ่ นก็มาเพิ่นก็เพิ่นมาแล้ว ปูเฒ่าเพิ่นก็มา
ผู้เฒ่าก็มา
ที่คอองค์หญิง เป็นนาคขึ้นมา
โอ
สถานที่ตรงนั้นเป็นนาคขึ้นมาเลยเพิ่นก็มาสู้หัวใส่
้ อืม
นาค
ครับ
บาดนี้ก็เพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็ดีใจหลายเพิ่นเห็นลูกเขยของเพิ่นเนาะ
ครับ
เนี่ยกับลูกสาวองค์หญิงเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นก็ดีใจ แต่ว่าปู่ไปกับสองเที่ยวแล้วล่ะ
สองเที่ยแล้ว
ตรงนั้นที่ ไปครั้งแรกอะ ปู่เฒ่าเพิ่นมาเข้าล่าง
ครับ
เพิ่นมาพ่อองค์หญิงเพิ่นลูกเพิ่นลูกสาวของเพิ่น เพิ่นกับ ช่วงนึงไปเนาะเพิ่นก็มาเข้าร่างของปู่นี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นดีใจหลายเพิ่นก็ให้ ดอกไม้สวรรค์นี่ดอกงวดนั้นมันให้ตัวใดบุ
ครับ
แต่ว่างวดนี้เนาะบอกงวดนี้เนาะ
เอางวดนี้ซะเอางวดนี้ซะ งวดวันที่1 เมษายนนี่
งวดวันที่ 1 เมษายนนี่ละ เพิ่นก็มาให้ดอกไม้สวรรค์เนาะ
ครับ
3 ตัว
เพื่อนให้3ตัวน้ำ2ตัวน้ำบ่ปู
2 ตัวน้ำ
2 ตัวน้ำ
ทั้ง 3 ตัว 2 ตัวเพิ่นให้มา
เอาเบิ่งครับผู้ชมครับ ผู้ช่วยหน่อยเขียนโหนดวัน เขียนตัวใหญ่เนี่ยปูเขียนบักใหญ่ๆโหลด แล้วเอานาไม่ครับมันเบิด
ที่แรกเพิ่นก็ให้ 7
ครับ
9
79
79
7 9 1
เพิ่นให้791
บานนี้ เพิ่น โอ้มัน เก้าขึ้นหนาก้อนเนาะ
971
เดี๋ยวเอาไม้เนาะ
เอาเขียนมาเขียนตัวใหญ่ปู
9 7 1
เพิ่นให้971
ตัวนี้บ่แม่นเนาะนี่
ครับ
ให้ เพิ่นเขียนให้เพิ่นดีใจหลายเนาะเพิ่นมาเห็นลูกเขยของเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เลยเขียนให้ แต่ว่า ก้อนแรกเพิ่นว่า อยู่ปูเรือหงเนาะ อยู่ปูเรือหงเพิ่นให้มา
ตำนี้ตำก้อยดีนะ
แม่นปูเรือหงที่ของปูนี่เอาเบิ่งเอาเพิ่นว่าน่ะ
อืม
ดอกไม้อยู่นี่ละว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
ใจรองรับ
อืม
นี่ปูองค์นี่เนี่ยเพิ่นว่าดอกไม้อยู่นี่
โอ้เพิ่นว่าดอกไม้อยู่นี่
เนี่ยคูนึง
ตี
นะครับปูเพิ่นก็เงินให้เนาะ
เงินห้าง
เพิ่นเงินให้เอานี่เดี๋ยวไรปันไดสมบัติเพิ่นว่าน่ะ
ครับผม
อยู่นี่ละว่าซั่น
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ตรงนี้ละ แต่ว่าครับ มันสิแม่นตัวใดก็บ่จักละ
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ในนี้
ครับ
ในปูเรือหงเนี่ย
ผู้เบิ่งเห็นเป็นตัวใดนี่ผู้ในเบิ่งมา
ปูก็เห็นตัวนี้ละเนี่ย
โอ้ไอ้971เนี่ย
แม่น
อื
971
ครับ
แต่ว่าเพิ่นให้เลข สองตัวเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่นให้ 50
50
50
อืม
กับ 71
50 กับ
71
มันก็ตัวเดียวกันอยู่
71 ก็ตัดออกจากหันละก็ซ้ำเลขสองตัวท่านแหล้วเนาะเลขสองชุด
งาน เป็นกระหายมาเท่านี้ละ นี่เลขสามตัว
ครับ
แต่ว่าก็จับใส่กันเอามันจะเป็น91ก็ได้
ครับ
ครับ
เนี่ยจับใส่กันเอา
ครับ อืม
971 50แล้วก็71
นี่ละเพิ่นให้ซ้ำนี่ละ แต่ว่าปูมักเนาะ
ครับ
ครับ
ตัวปูมักตัวนี้เด้อเนี่ย
โตมากมาก 71เนาะ
71
71
ปูเนาะ
เนี่ย
อืม
ที่ปูมัก
ปูมาก71
ที่อยู่แม่น้ำโขงเนาะนี่
ครับผมครับ
นี่ปูมักตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ จับมาใส่หนึ่งเอาก็ได้เด้อเนี่ยเด้อ
91นี่เนาะปูเนาะ
91
อืม
เก้าเป็นหกได้ปะปู
เก้า มันก็ทุกรอบเนาะปูก็ว่าเก้ากับหกมันก็ตัว
อืม
ตัวเดียวกัน
เดียวกัน
โอ้9 กับ6
อ่า
คืองวดว่างหันแล้วปูให้เนาะ
เขียน
อืม
ปูให้กัน
ครับ
97มันมาออก67งวดที่แล้วมาว่างหัน
ครับแต่ปูก็บอกไว้อยู่เดี๋ยวว่า9กับ6ตัวเดียวกันเนาะปูเนาะ
อืม
แม่น
อืมการผู้เอาเป็นก็ได้ล่ะวะ
ผู้เอาเป็นก็ได้
ครับผู้เอาเป็นก็
ผู้บอกว่าเลขหกตัว งวดที่แล้วเนาะเลขหกตัวมันสิมาสี่ตัวเด้อปูว่าน่ะ
อืม
มันก็ซ้ำสี่ตัวเด้เนาะ
ครับ
มันก็หนึ่งก็มา อ้วนศูนย์ก็มา สามก็มา บานนี้ก็เจ็ดก็มาเนาะ
ครับ
บานนี้เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันมันก็
อืมซ้ำๆเป็นเลขสี่โถ
กับปูว่าก็ว่าสี่ตัว
ครับ
นี่ละ
เมียนอยู่เมียนอยู่
ปูให้อันแหม่มผ้ารวยกับตัวนี้เนาะ
ครับ
1 0 3
อืม
5 7 9เนาะ
ครับ
นี่มันก็เข้าตัวหนาอยู่นี่
ครับ
ครับ
เนี่ย03เนี่ย
ครับ
ที่ให้แหม่มเพิ่นมาเอา
ครับ
อืม
เลขหกตัว
คันปิ้นตัวเก้าเป็นหกมันก็พอดีตัวหกเกียรติทั้งกับเขาทั้งหน้าเขาทั้งบนทั้งล่างกัน
แต่ ว่าปูกระเด็นไปอยู่ มัน97เนาะ
ครับ
เนี่ยที่ออกที่ไปที่ปูเขียนให้เนาะ
ครับ
ปูเด่นให้9 7
597เนี่ย
ครับ
มันว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันถ้าเขาจับมาใส่กันมันก็เข้าอยู่
งวด
ครับ
67
ครับ
แต่ว่างวดนี้ปูกับมักนี่ละ
71
71นี่เนาะ
ครับ 71
71แต่ว่าตัว91นี่อย่าลืมเป็น61นำ
แม่น
ครับ เลขสามตัวก็คือ
ก็อย่าลืม61นำ61
เอาเขียน
อย่าลืม
ครับ กับ50
กับ50
เท่านี้อันบ่ปู
เท่านี้เพิ่นให้เท่านี้
ครับ
เอา
เอา
เขียนเอาแต่
ครับ
หลอกไหม หลอกไหมเขียนเอาไหม
ครับ
มันมุนโพดตัวนี้ก็ขาถิ่มเนาะ
ครับ
องค์หญิงเพิ่นฝากมาให้
องค์หญิงเพิ่นฝากมาให้ว่าจังไดอีก
ตัวเลขของเพิ่นเนาะ
เพิ่นตัวใดล่ะปู่
ขององค์หญิงเนาะ
ครับ
768
768องค์หญิงฝากมานำ
ฝากมานำนี่ขององค์หญิงเด้อ
โอ้768ขององค์หญิง
ลงให้น้ำแน่ว่าซั่นบอกปู่
เอา
ก็มีเท่านี้ละ
เอา
สรุปเลขสามตัวเนาะกสิมีของปูนี่ ของปูกสิมี971เนาะครับเนาะ
971
อีกตัวหนึงที่องค์หญิงฝากมาคือ768เนาะครับ
แม่นจับใส่กันเอา
ครับ
ขององค์หญิงเป็นว่าให้จับใส่กัน
ครับ
นี่แหละครับเรียกปูใช่หน่อยนะครับ พี่น้อง อย่าลืมนะครับมีประกาศจดไว้ครับเป็นเพียงแนวทางครับมีประกาศส่วนตัวเลขก็มี971มี50มี71มี91มี61ครับส่วน3ตัวก็มี768นะครับ พี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ไปเสียงไปฝันเบิ่งฝันดีกับฝันบ่ดีก็ถือว่าผ่านไป เพราะฉะนั้นก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยนะครับหวังว่าสิบ่พลาดคลิปไม่ได้ต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนะครับเด้อกราบขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อขอให้พี่น้องลำๆรวยๆตัวหน้าตัวตากันนะครับเด้อให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับมันๆสุขขันทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงก่อนครับเอาไว้คลิปหน้า พอกันไหมครับกับสวัสดีครับ